สวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำสปาเกตตี้ขี้เมานะครับโดยเชฟแจ็คลอนดอนนะครับอ่าหันหน้ามานิดนึง อ่า say hi เออันนี้คือเชฟแจ็คเชฟแจ็คลอนดอนนะ
Hello.
ครับ
Yes, please. Yes.
นี่เชฟแจ็คนะครับโอเค อ่าวิธีเราจะต้มสปาเกตตี้นะครับอ่าเชฟแจ็คเขาตั้งน้ำร้อนนะครับไว้แล้วอย่างเดือดเลยนะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เขาจะจุ่มลงไปทีละก้านทีละข้างนะครับอ่าลงไป นี่เออ นี่เห็นไหมครับโอ้เชฟมือทองอีกละ นี่อ่าเห็นไหมครับนี่สปาเกตตี้นี้มันต้มไม่นานนะแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำ ดัดดัดแปลงเป็นอาหารไทยได้นะครับเป็น ขี้เมาเนื้ออะไรอย่างนี้ได้นะครับเอามาพันทำผัดไทยได้นะครับอ่า แต่วันนี้เราจะทำขี้เมาเนาะสปาเกตตี้ขี้เมานะครับจากเชฟแจ็คลอนดอนนั่นเองนะครับ อ่านะครับนี่นะครับหลังจากต้มมาประมาณสักห้านาทีนะเส้นมันก็สุกแล้วนะครับนี่เป็นเส้นๆเลยนะ
สิบ
เดี๋ยวเราก็จะ
สิบหรือสิบห้า
ประมาณห้านาทีขึ้นนะครับเช็คดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำเย็นแล้วก็คลุกกับน้ำมันทิ้งไว้เนาะเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ นี่ต้มแล้วนะครับไปผ่านน้ำเย็นนะครับแล้วก็ ใส่น้ำมันนิดนึงนะอ่าโอเคมาดูวิธีทำของเชฟแจ็คเลยนะครับอ่าตอนนี้เชฟเขาใส่ไก่ลงไปผัดแล้วนะครับ จากนั้นเติมด้วยพริก พวกผักต่างๆก็แล้วแต่เราชอบนะครับวันนี้เขาใส่ผักกาดขาว พริกเขียวแดงพริกขี้หนู แครอท แล้วก้านบรอกโคลีนะครับ อ่าเห็นไหม ผัดง่ายๆนะอันนี้เราผัดอันนี้เราผัดกินนะครับ ร้านเราไม่มีขายนะเราผัดกินนะครับเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาเนื้อเอ้ยพูดผิด สปาเกตตี้ขี้เมาไก่
ดูน่ากิน
หลังจากนั้นเราจะใส่ ซอสผัด ซอสผัดนะครับที่เราทำไว้สูตรของเชฟแจ็คได้นะครับซอสผัดนะครับ ใส่เส้นสปาเกตตี้นะครับอันนี้เราหนึ่งห่อนะ นี่เราใส่หมดเลย ก็กะปริมาณเอานะครับไม่จำเป็นต้องให้เป๊ะนะครับ อ่า เห็นไหม เห็นไหมครับนี่น่ากินมากนะสปาเกตตี้ขี้เมาไก่
เพิ่มสีสันซอสดำหน่อย
อ่าเราจะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับเพิ่มสีสัน
จะดูสวยประมาณนี้
เห็นไหมน่ากินมากนะ นะครับอันนี้เสร็จแล้ว นะครับสำหรับสปาเกตตี้ขี้เมาไก่นะครับชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ